นี่คือป้ายผาสุดแผ่นดินเนาะเมื่อหกโมงอยู่ที่สิบแปดองศา มีกว้างๆเป็นทั่วเนี่ยหมดเลยนะว้าว สวัสดีทุกๆคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนาะและผมก็ยืนอยู่ที่ผาสุดแผ่นดินฮะทุกคนเห็นไหมด้านหลังเขาเขียนว่าผาสุดแผ่นดินดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือเนาะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาชมบรรยากาศในช่วงของ low season เนาะเพราะว่าที่เนี่ย high season เขาคือทุ่งดอกกระเจียวครับทุกคนซึ่งช่วงนี้เป็นช่วง เดือนธันวาคมฮะ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเรียกว่าน้อยเลย นี่ นี่ครับ นี่คือป้ายผาสุดแผ่นดินเนาะสูงจากระดับน้ำทะเลแปดร้อยสี่สิบหกเมตรเนาะอันนี้แบบนี้ และนี่ก็เป็น บรรยากาศฮะทุกคน ช่วงบ่ายๆ เป็นวิวภูเขาเนาะล้อมรอบเลยเนาะ ผมเคยเห็นแบบในรีวิวอะช่วงหน้าฝนคือบริเวณทั่วเนี่ยหมดเลยนะว้าเนี่ย คือเต็มไปด้วยหมอกเลยทุกคน อากาศดีฝุดๆ ใกล้ๆกับจุดเมื่อกี้ครับทุกคน มีอีกหนึ่งจุดชมวิวตรงนี้ ลมดีมาก ดีกว่าเมื่อกี้เลย ว้าว ร่มกว่าจุดเมื่อกี้เยอะเลยครับทุกคนตรงนี้ร่มไม้ค่อนข้างเยอะเนาะ ไปเราเดินไปด้านล่างตรงนู้นกันดีกว่า ตรงนี้อีกหนึ่งจุดชมวิวฮะทุกคน นี่นี่ ไปดูกัน ตรงนี้เขาเรียกว่า ระเบียงโอโซนผาสุดแผ่นดิน มีอุณหภูมิเมื่อเช้าด้วยนะทุกคนเขาบอกว่า เมื่อหกโมงอยู่ที่สิบแปดองศา นี่ครับ แล้วก็ข้อปฏิบัติเพื่อ safety first เนาะ ขึ้นไม่เกินสิบคนเนาะจุดชมวิวตรงนี้ ว้าว ถ้ามาช่วงเช้าๆเนาะน่าจะเจอหมอกนะทุกคน ตอนนี้ก็คือเจอแสงแดดไปก่อนเนี่ยย้อนแสง ไว้เดี๋ยวช่วง High Season เราจะกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับทุกคน เอาภาพไกลๆไปดูกันดีกว่า มุมกว้างๆ